ยี่สิบบาท ย่าง
กูก็สิลวกว่าติ
เออ
ไม่เอา
ล้างปลาหมึก
เอาว่าปลาหมึกมาม่านมาข้าวเดียวมัน
เออ เอาก็ได้ลูกเอามาห้าบาทก็พอ
มาหาบาทไป ต้องเฮ็ดให้ยำพออีหลีเพราะว่าพออีหลีบ่แม่นตัว เอา
ลูกโรด
น้ำแข็งใส่น้ำแล้วก็มุดปลาหมึกลงไป
เออเขาลวกแล้วเขาเอามาแช่
อืมแล้วแต่สิถือ หมอบ่ถือก็ช่าง
อันนี้บ่หั่นบ่
บ่ลวกเลยไอ้กิจ จังนั้นเอา
อันนี้ก็ลวกเลยนะ
อืม
โอเค วีไปหมดละเหลือแต่ที่ถือใส่ละ ล้มปากกันล้มมาล้มกันแล้ว
จมน้ำลวกปลาหมึก นั่งรอบสอง ต้องปล่อยเป็นคนสะอาดเลิก สะอาดเลิก สะอาดเลิกเลิกเลิกลงไปในสาง
อืม เออ
เกลือไล่จะแซ่บนี่พี่น้อง
คมมาบักเขือลายนี่
ไม่จ้าอร่อยจ้า ลวกปลาหมึกพี่น้อง ไฟก็ฮิปฮีฮิปฮีอยู่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ลวกปลาหมึกแล้วก็ ใส่น้ำแข็ง เฮ็ดจั่งร้อนๆแล้วก็มาแช่เย็นๆหาแนวให้เจ้าของยากเนาะมนุษย์หูกินหมู่เนี่ย กินยากกินแค้น
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผักในวันนี้ ไม่มีที่จะวาง ไม่นี่ก็ต้องแบบ
ย่างกุ้ง ย่างกุ้งแล้วแล้วก็ย่างบักกะนี่น้ำเด้อนี่ บ่ต้องมาง่างานเลย ไปขึ้นเตา ไป บ่ฮจังไหน ขึ้นแม่ ไปเลย ไปขึ้นเตาบ่ ไปขึ้นเตาไว้
ว่าฉันแน่
ว่าบาปลาหลายสิ บักผู้หายไง มึงนี่
อืม ไม่ต้องดำได้จ้ะถ้าบ่ดำบ่แซ่บ
เอาเว้าดูเว้าแนว กินบ่ข้าวอ่ะ เอาบ่ปลา จะกินปลาลงไปมุดเอา ได้ยินบ่บอกอ่ะ
อ้าว
มีที่คีบไหม
ที่เก็บน้ำแม่เนี่ย
นี่ไงเจอละ
โอ้ยไม่คีบทานเนี่ยไปคีบแนวกินเงือดไหลาย
พี่ไม่คีบทานดูพี่
มันคือดำแต่ฟัน
คีบปลาหมึกออก
บ้าบ่ดำนี่ขาวจั๊วะเลยนี่
เด้อ
นางสาวไทยกับบ่ปาน
คักเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาผิวสีแทนกำลังฮิตแม่
เอาก็ว่าผิวสีแทนกันได้เหลือเจ้าสิว่าไหนค่ะ
สาวแหล่
เอาเลยเอาเนาะอยู่
<laughs>
บึมีไงมีไง
ตายผิดทาง
งามว่าแล้วนางฟ้า เห็นตัวจริงก็แล้วว่ามันหวกเศร้าหม หยาบคาย อะไรคือหวกเสาหม
นี่ยังติด เมื่อคืนนี่เบิ่งคลิปกินของ น้า น่าคือว่าเอาลง TikTok
ป่วยแล้วก็ไปกินลูก
เข้าห้องอะไรใช่ไหม
อืมมันสิคำ
อันนี้ต้องตัดอีกเลย
มันสิบ่ได้กินข้าวแลง
โอ้ฟ้าวนี่ย่านบ่ได้กินข้าวแลงอีกโอ้ยกูละเงิด เงิดเนาะ มนุษย์หูกินนี่ วันตากแดดแต่อยู่คอนสารนั่นเป็นแนวอื่นล้วนแล้ว
บ่ละ ยังไม่คลายเคียงหรอก ปานบักอันนั้นนั่นติ หรือหรือว่าส้มตำผมจะคลายเคียงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมยั่วก่อนนะ
เก็บ อันนี้ก็กุ้งค่ะกุ้งแม่น้ำบ่ว่าแม่นกุ้งหวานติ
ใช่บวย
กุ้งแซ่บวยแซ่บาย
ตัดพักอยู่เลย
บวยซื้อๆบ่มีบ่าย
<laughs> มันเป็นคำโค้งโจงกัน ที่ไปน้ำนะไปสด บ่ใครหิวดอกจะสดเอา ถ้าพี่ได้หลายเอาสอดเด้อเอาไปแม่มึงสด
ตอนมันน้อย
นั่งอยู่นี่บ่ธรรมดาเด้อเริ่มสั่นยักยักแยกกันเด้อ
บ่ทันได้กินข้าวสวยอยู่เนาะกินข้าวสวยมื้อเช้า
เอาเลยแม่นบ่เงินแม่นบ่มึงเฝ้าอยู่นี่มันก็อยากมันบ่นี่ไปหาเอาถ้วยเอาช้อนแม่เออไปไปหาเอาถ้วยเอาช้อนเด้อไปไปไปหาเอาเออไปอีดีไอ้คิด <laughs> หาเอาถ้วยเอาช้อนอีหลี
มันก็สิหิวเนาะ
อืม
อ้าวย่างเที่ยวนี้ก็เสาแล้วนะ
ไม่ย่างหมดเหรอ
ไม่
สวัสดีจ้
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 า
า
า มาเด้อมากินตำบักหุ่งกับอันนั้นกุ้ง กุ้งกุ้งลวกบ่กุ้งย่าง
ต่อไปมาอีกแม่จังสิเห็น
ฮะมันก็ไปอีกบ่
ปูสาดให้แนวกินอยู่กัน
อืม
คนนั่งนอก
อืม
<laughs> เงือดไหลปูสาดนั่งแน่ปะนะ
อืมบ่ได้
เจะคว้าของก็บ่ได้นั่งแม่ในนั่งก็มินมินเห็นไหม
แม่นจ้ะ
โอ้เงินเขามาพี่มาพี่ถวยกับจานอยู่ทั้งพี่มาโอ้
อืม
กำลังน้ำบัตรประกอบ
เลยจ้ะ
พี่เลือกพากันเยอะแยะนะคะ
อืม ได้อยู่
ผักนี่คือแนว
อ่ะเลือกเอาอีละไปทางใด
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้กูจะเอาซ้อนกระบวงให้มึงแล้ว
อ๋อเลือกเอา
บักอันนี้ พี่มานั่งพี่
อร่อยไหม
มา
อร่อยบ่
ซ้อนกระบวงเร็วซ้อนกระบวงกินน้ำมูน่ะเออนั่งหรือพ่อเลย
ทายเยอะเด้อ
ปลาหมึก
ปลาหมึกจ้ามือใหญ่ๆ
ปลาหมึกปลาหมึก
ทั้งงุ้มอยู่บักเนื้อไม่พักกระเทียมที่จะอ่าน
อยู่ตารางนะ
ผักหยังแม่อยู่แม่มาเบิ่งอยู่ว่าผักอันผักกาดบ่มีตัว
ไม่ใช่แม่ผักเกษตรไหม
โอ้
ล้างแล้วทิมพร้อมบ่
อยู่ในถ้วย เดี๋ยวนะหาดูก่อนให้อันนี้บ่อันนี้ฉันจะกินเองไม่ได้แกะให้เธอ ชึบ
อืมก็ชัด แม่นอยู่
หัวก็บ่กินอิหยังก็บ่กินนะเออเป็นคนจั่งซี้ติฮะ
เดี๋ยวซื่อ
เนี่ยผมว่ามียายเด็กว่าเด็กแทนนะครับ
โทรศัพท์อยู่ไสล่ะไปนะ
มันน่ะ
นะครับ
ๆมันจะขึ้นอ้อยบอก
น้อง
นอนอยู่บ่
เป็นบักขามเหมือนกันก็เลยใส่สุดนี้มดแดงหลายแฮะ
อืม
ลองของผม
มาค้ามไม่ใช่
ครับให้ ย้ายผ้าก่อน
เบอร์ใดล่ะพิมพ์
เออได้
ของอิหยัง
ร้อยร้อยสิบบาท ขันต่ำสิบบาท ขอบคุณครับ
อือฮึ บ่กินข้าวบ่
อืม
อาบน้ำก่อน
กินน้ำบ่ได้ละมันสิสร้าง
อืมจะแก่
อืม สดน้ำ
ปาดในพระเกษตรเปิดตั้งท้องถุงจุดหัว
ล้างไว้เนาะ
เอามาพี่ แม่ข่อยเอ้ยเนาะ
ว่าสิถามอยู่
หังเปิดก่อน
เอาผักสลัดกะอันบ่มีเลยบ่ผักสลัดเนาะ
เอาก็เล่าไปล่างอยู่
รอแป๊บนะคะคุณยาย อืม แดงแดงสร้าง อ้าวผักจ้า เอาแม่เอา
อืม อืมอืมอืมลูกหลาน
แม่อ่ะ เอาลูกเอา
ขอบคุณค่ะ
นี่ขนมเส้นนะจ๊ะ
ที่นึกว่ามันก๋วยเตี๋ยว
จะทำเมี่ยง
เปิดฟ้าเจ้าเจ้าวันนี้ไปได้กินข้าวแรง
อืม
เอาทอดออกสิเลยเนี่ย
ขออนุญาตชิมนะคะ
อืม
ส้มตำเผ็ดนะคะ กินไปกินมาเลยปากบ้านนะ
ว่าแซ่บเพื่อนอายตำเมื่อวานน่ะ
เราสั่งเราบ่เผ็ดเนาะ
ค่อยเคียง คลายเครียด